ราชาสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกผู้ทุกคนนะครับอยู่ทางบ้านอยู่บ้านไกลบ้านไกลก็ดี วันนี้ผมสิมาแนะนำเครื่องสับหญ้า Magnum Power รุ่นสี่ใบมีดนะครับตัวนี้ใส่มอเตอร์นะครับใส่มอเตอร์สองแรงตัวนี้กำลังไฟอยู่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้รอบของมอเตอร์ สองพันแปดร้อยหกสิบ รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ข้อดีของมันสิมีเอาโหลดตัดไฟของมันตัวนี้คือว่าเอาโหลดตัดไฟของมัน เวลาเครื่องมันทำงานผิดปกติหรือเครื่องมันติด หรือเราทำงานโดนทั้งสี่มอเตอร์มันจะฮอนเรามันจะตัดไฟของมันอัตโนมัติของมันถ้ามันตัดแล้วเขาก็ถ่าจะเข้าให้เครื่องมันเย็นก่อนเขาก็กดเข้าไปกดเข้าไป ตัวนี้คุณสมบัติและวิธีการใช้งานของมันสามารถสับพวกหญ้าเนเปียจิ้งกระถินต้นกล้วยต้นกระโพดผักตบชวาก็ได้นะครับตัวนี้ชั่วโมงหนึ่งสับหญ้าเนเปียได้อยู่แปดร้อยกิโลนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการสับหญ้ากันเลยนะครับ สำหรับวิธีการสับหญ้านะครับอันดับแรกให้เราเปิดเครื่องเปิดเครื่องตัวนี้เปิดเครื่องให้เครื่องมันทำงานก่อนนะครับแล้วก็เขาก็น้ำหญ้าน้ำหญ้าที่เขาเตรียมไว้เนี่ยใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่เขาตัวนี้ ให้เขาใส่เอียงๆใส่ให้หญ้าหยับมาอยู่ฝั่งทางนี้ มันก็สิเข้าดีแต่เขาอยากให้สิ่งงานเขาออกมาละเอียดเนี่ยให้มันละเอียดเขาทางโยโย่เองแบบนี้งานเขามันถึงจะละเอียดนะครับ เขาก็จับไปเพราะว่าหอนหนีแล้วเขาก็ปล่อยไปเลยเขาไม่ต้องเอามือเขาไปล้วงเด้อ อันตรายยังไงเนี่ยครับเขาก็น้ำหยาวใส่อีก เอาใส่เข้าไป เนี่ย ใส่หญ้าเข้าไปนะครับกันเขาอยากให้มันมุน นี่ครับปล่อยไปนี่ก็คือสิ่งงานของเขา เขาก็ดับเครื่องเขาก็เบิ่งงานของเขาก่อน สิ่งงานของเขาออกมาเป็นละเอียดเป็นแบบนี้นะครับการเขาเห็นคือยังผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทดลองเครื่องสับหญ้าของร้าน Racha Powertools ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Racha Powertools เพื่อบ่พลาดข่าวสารแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรขอบคุณครับ